สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMALONE และพบกับผมโอมครับมาฮะวันนี้ผมจะมารีวิวความรู้สึกหลังดู ONE ลุมพินี เก้าสิบห้าเนี่ยครับที่จบไป คืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ตอนนี้ประมาณช่วงเย็นๆวันเสาร์ผมเพิ่งได้มีโอกาสมานั่งทำคลิปนะฮะเนื่องด้วยจากว่าติดภารกิจทั้งวันเลยนะครับพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวมานะฮะแล้วก็พาไปเลือกตั้งมานั่นเองนะครับผมก็ทุกคนครับเราเป็นคนไทยก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันด้วยนะจ๊ะโอเคฮะก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับก็วันนี้ผมจะมาเล่าแบบให้เห็นภาพรวมจะหยิบยกเป็นเพียงแค่เฉพาะบางคู่เท่านั้นนะฮะก็ไม่ได้พูดถึงทุกคู่ละกันนะครับก็ขออภัยด้วยนะแล้วก็อาจจะไม่ได้มีรูปภาพประกอบให้นะฮะเนื่องจากว่าระยะเวลาในการทำงานค่อนข้างน้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวน่าจะต้องไปทำงานต่อนะครับก็ยังไงวันนี้คือรีบนิดหนึ่งนะครับก็ทุกคนครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับช่อง OHMALONE ด้วยนะครับเราจะลดทูหนึ่งแสนซับแล้วนะฮะก็มาทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าผมขอเริ่มตั้งแต่ คู่ที่ ผมเห็นแล้วว่าน่าสนใจแล้วก็น่าหยิบยกออกมาพูดมากๆครับนั่นก็คือทางฝั่งคู่ของเผด็จศึกนะฮะที่ต่อยกับมวยหมัดหนักรัสเซียนะครับอย่าง ตัวของ ชื่อดานิลา วาซิลิคินนะฮะที่เป็นมวยจากค่ายทีมเมนิซาตูนะฮะแล้วก็มาอัดกับเผด็จศึกลูกสวนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ามาต่อย ในไฟเนี้ยผมได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับอับบาสนะฮะอับบาสก็เป็นเป็นเทรนเนอร์เป็นหัวหน้าทีมที่คอย train นักมวยทางฝั่งของค่ายลูกสวนนะครับก็จะมีสมิงดำที่ต่อยร่วมรายการในวันนี้ด้วยแต่ขอพูดถึงเผด็จศึกก่อนนะฮะก็ได้ข้อมูลหลังบ้านจากอับบาสเนี่ยเยอะเลยฮะเขาก็บอกว่าวันนี้วางแผนให้ต่อยในแผนการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผีผามไม่แบบออกอาวุธมั่วเน้นเน้นเน้นจังหวะที่ดีจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าพลาดปุ๊บเนี่ยมีสิทธิ์หล่นมีสิทธิ์ร่วงได้ทันทีเพราะว่าเจอกับมวยรัสเซียที่เป็นมวยหมัดที่ดีนะครับซึ่งการวางแผนของเผด็จศึกก็คือเน้นในการวางแข้งแบบสวยๆเน้นเตะหนักๆใช้จังหวะที่ได้เปรียบเท่านั้นช่วงชกแล้วก็รูปร่างที่มี body ที่ยาวกว่านะครับสาดซ้ายนำไปเรื่อยๆครับก็จะเข้าทางฝั่งท่อนแขนขวาของ ของเจ้าตัววาซิลิคินแบบหนักมากนะฮะยกแรกโดนไปเยอะเลยแต่ก็ยังไม่เห็นแผนการเท่าไหร่แกรู้แล้วว่าตัวของเผด็จศึกเนี่ย เน้นจังหวะวางแข้งเป็นหลักนะฮะแล้วก็วางแข้งซ้ายได้สวยมากนะฮะทำให้ตัววาซิลิคินเนี่ยโดนจังหวะดักวางแข้งคมๆเนี่ยทำให้ออกหมัดไม่ออกนะฮะพอจะออกหมัดปุ๊บเนี่ยโดนกระแทกเย็บขวาของ เผด็จศึกเนี่ยเรียกได้ว่าตีหัวเข้าบ้านละกันพอมายกที่สองครับตัววาซิลิคินเนี่ยน่าจะต้องเดินเปิดเกมแบบหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่กลายเป็นว่าแผนของทางฝั่ง ค่ายลูกสวนเนี่ยก็เปิดเหมือนกันนะครับโดยการใช้พลังบู๊วงในเน้นเข้าไปกระแทกแทงเข่าเพื่อที่จะย่นระยะระยะหมัดเนี่ยหมัดมันจะต่อยได้มีประสิทธิภาพมันต้องอยู่ในระยะในเลนส์ของมันที่ออกไปแล้วหมัดมันจะสุดหัวไหล่พอดีครับทำให้แรงกระแทกเนี่ยมันเข้าเต็มๆแล้วหลับได้ซึ่งตัวของค่ายลูกสวนเนี่ยแก้เกมมาด้วยการบู๊วงในไปเลยคือเข้าไปเหนียวคอพอเหนียวปุ๊บเนี่ยจังหวะที่หมัดมันจะต่อยได้ครับตัวคู่ต่อสู้อยู่ล็อกอย่างนี้แล้วฮะต่อยยากมากต่อยก็โดนเนี่ยโดนนะแต่น้ำหนักอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนระยะที่หมัดสาวไปจนสุดแขนนะฮะนั่นแหละฮะมันทำให้ประสิทธิภาพของการออกหมัดเนี่ย drop ลงแล้วก็พอเจอ กระกระซวกเข่าแบบแรงๆไปแบบช็อตต่อช็อตทีต่อทีเนี่ยทำให้โน้มคอแทงเข่าไปเรื่อยๆเนี่ยแรงของคู่ต่อสู้อย่างวาซิลิคินเนี่ยหมดนะฮะแล้วก็โดนเตะยัดหนักๆเข้าไปเนี่ยก็ทนไม่ไหวครับสุดท้ายก็โดนแทงแบบ combo เป็นชุดเลยก็ได้ได้เปลี่ยนกับอับบาสด้านหลังข้อมูลหลังบ้านนะฮะบาสบอกว่าก็บู๊วงในเนี่ยได้มาจากมุมมองของเทพทักษิณที่ต่อยกับมวยหมัดดีนะแต่ว่าพิชิตมามาได้โดยตลอดเลยด้วยรูปแบบการเข้าสู้วงในฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยฝรั่งคือ ไล่แขนไม่เก่งเท่าคนไทยแล้วก็ ท้ายทอยนะฮะคือ ถ้าเราได้ปล้ำกับนักมวยจริงๆเนี่ยหมายถึงแบบเหนียวคอแทงเข่าเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่านักมวยเนี่ยคอแข็งแรงมากเหนียวไม่ค่อยไปนะฮะคือแข็งแบบแข็งเลยแล้วก็เขาเหวี่ยงเราทีเดียวเราก็เด่นเลยนะฮะซึ่งนักมวยไทยส่วนใหญ่เนี่ยได้เปรียบตรงนี้มากกว่าชาวต่างชาติอยู่แล้วโอเคแหละต่างชาติอาจจะเป็นมวยที่พื้นฐาน basic หมัดดีกว่าบ้านเรา footwork ดีกว่าบ้านเราแต่เมื่อเข้าสู่ระยะเข่าระยะแบบไล่แขนกันเนี่ย มวยไทยได้เปรียบครับสอดแขนไล่แขนกันเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยมวยไทยคือไล่เข้าวงในได้จังหวะเหนียวคอที่ดีกว่าคือถ้ามวยเข่าเนี่ย อีกฝั่งโดนโน้มคอล็อกเข่าได้แบบนี้แล้วนะฮะจบแล้วนะฮะเรียกได้ว่าแบบแก้ยากมากนอกจากจะแบบสะบัดจะพอสะบัดปุ๊บเนี่ยก็ต้องโน้มตัวลงพอโน้มตัวลงช่วงท้องไม่ได้เก่งฮะก็กลายเป็นโดนแทงเข่าแบบนั้นอ่ะ มันก็จะเจ็บแบบเจ็บลึกเลยเพราะว่าจริงๆแล้วต้องเก่งท้องเพื่อรับแรงเข่านะฮะเข่าเนี่ยถ้ายืนแบบล็อกกันเก่งแบบนี้แล้วแทงทีต่อทีเจ็บไหมเจ็บนะฮะแต่ลดอาการบาดเจ็บลงได้เยอะแต่เมื่อใดก็ตามที่ตัวงอเนี่ยแล้วโดนแทงเนี่ยอันนี้เท่ากับว่ามีโอกาสสูงที่จะแบบได้รับบาดเจ็บที่แบบเยอะมากเพราะว่ากล้ามท้องมันไม่ได้ถูกเกร็งแบบเพื่อรองรับไงฮะแต่กล้ามท้องมันอยู่ในจังหวะที่แบบมันโค้งเพื่อที่จะแบบ ดึงตัวออกนั่นแหละครับมันทำให้ความเป็นมวยต่างชาติเนี่ยเสียเปรียบมวยไทยบ้านเราก็จุดนี้แหละจุดหนึ่งละนะฮะผมเคยไป เรียนกับค่ายมวยเนี่ยซึ่งฝรั่งล้วนนะฮะผมเป็นคนไทยเพียงคนเดียวแต่คนสอนเป็นคนไทยนี่แหละก็เห็นฝรั่งหลายๆคนเนี่ยพอถึงจังหวะที่จำเป็นที่จะต้องแบบเรียนแบบเขาเรียกว่าเรียนไล่แขนแทงเข่ากันนะฝรั่งบางคนไม่เอาเลยไม่ชอบบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบมากชอบเตะชอบแบบ ต่อยชอบมวยวงนอกชอบชอบมวยฝีมือมากกว่าอ่ามวยจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอบู๊วงในเนี่ยฝรั่งบางคนไม่ชอบครับแบบไม่ไม่โอเคเพราะว่าแบบบางทีปวดท้ายทอยเรียนเสร็จแล้วกลับมาเนี่ย ปวดคอไปหมดนั่นแหละครับมันจึงเป็นอีกหนึ่งจุดที่ ถ้าเจอมวยหมัดหนักๆก็แก้เกมด้วยรูปแบบแบบนี้แหละซึ่งก็ทำมาได้ดีมากอันนี้ขอชมเชยเลยนะครับว่าเผด็จศึกเนี่ยสุดยอดจริงๆครับก็มีการเตรียมตัวหลังบ้านกันมาดีแล้วก็ทางฝั่งของสมิงดำเจอกับโมเทสอ่องนะฮะที่เป็นมวยแบบหนักอดทนจากประเทศเพื่อนบ้านเราก็สู้กันได้สูสีนะฮะแต่ว่าตัวสมิงดำเนี่ยจังหวะหนักจังหวะดีกว่าก็ทำให้วินไปแต่ว่าโอเคแหละก็ต้องปรับปรุงทางด้านลูกมั่วลูกตามน้ำอะไรลูกแปลกๆเนี่ยก็ยังอีกเยอะเลยนะครับก็ ไม่มีปัญหาฮะก็ถือว่าแก้กันแบบช็อตต่อช็อตไปแล้วกันก็ถือว่าได้มีการแลกเปลี่ยนมุมมอง ในพื้นที่หลังบ้านเนี่ยเยอะเลยผมก็ขอบคุณทางฝั่งอาบาสมากนะครับที่นำเสนอข้อมูลมาให้โอมได้พูดในวันนี้ซึ่งจริงๆแล้วมีคลิปอะไรประกอบด้วยนะเพราะว่าตัวเผด็จศึกเนี่ยฝึกท่าเตะจิกแบบทาเครุมาด้วยนะฮะแล้วก็ฝึกลูกเตะมาหลายรูปแบบเลยนะฮะแบบโอ้โหเตะด้าเตะข้างแบบโอ้โหฝึกมาเยอะมากนะฮะก็ถือว่าวันนี้สำลิดผลแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับค่ายลูกสวนด้วยครับให้ผลิตผลงานขึ้นมาดีวันดีคืนนะฮะอ่ะ ไปดูกันที่คู่ต่อไปฮะ อย่างคู่ของเจ้าเสือใหญ่ versus กับยอดเหล็กเพชรคู่นี้คือมองแล้วว่า อยู่ที่รูปแบบการทำด้วยถ้ายอดเหล็กเพชรเร่ง speed ได้เร็วมากขึ้นเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่เอาชนะได้มากเท่านั้นเพราะว่าเจ้าเสือใหญ่เป็นมวยที่แผ่วๆมีจังหวะมุดจังหวะหลบที่ดีแล้วก็การออกหมัดที่คมกว่านะฮะแล้วก็ ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่แต่ว่าปิดเกมเร็วไปนิดนึงนะฮะค่อนข้างที่จะเสียดาย <coughs> ค่อนข้างที่จะเสียดายในลูกที่ออกมาของ ยอดเหล็กเพชรว่า โดนแล้วนะฮะทำให้เจ้าเสือใหญ่มีอาการแล้วนะแต่ว่าทนได้ครับแต่พอโดนเจ้าเสือใหญ่กดคมๆเนี่ยโอ้โหทำให้ยอดเหล็กเพชรลุกช้านะฮะแล้วลุกมามีอาการกรรมการก็เลยโบกมือยุติไปนะครับก็ถือว่าน่าเสียดายแทนยอดเหล็กเพชรแต่ก็ดีใจแทนเจ้าเสือใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่าเขา เปรียบเสมือนแบบได้ปราบไอดอลของตัวเองได้ครับว่าเขาเนี่ยเชียร์ยอดเหล็กเพชรมาแล้วก็เห็นยอดเหล็กเพชรมาตั้งแต่แบบเขายังเป็นมวย no name เลยแล้วมาวันนี้คือเขาเอาชนะยอดเหล็กเพชรไปได้อันนี้คือเป็นเรื่องนึงที่ผมก็ดีใจแทนเจ้าเสือใหญ่ด้วยแต่ก็อดเสียดายไม่ได้ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เจ้าเสือใหญ่จะได้รับสัญญาวันใหญ่สักทีเพราะว่าเจ้าเสือใหญ่เนี่ยเป็นนักมวยหนึ่งคนที่แบบ ใครจะขึ้นชั้นวันใหญ่ไปได้เนี่ยต้องผ่านเจ้าเสือใหญ่ไปทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ อ่าเพื่อนร่วมค่ายของยอดเหล็กเพชรอย่างก้องธรณีเองเนี่ยวันที่ได้สัญญาก็คือวันที่เอาชนะเจ้าเสือใหญ่ไปได้นั่นแหละครับก็ คิดมาโดยตลอดว่าเฮ้ยมันควรจะถึงแล้วหรือยังสำหรับเวลาของเจ้าเสือใหญ่นะฮะที่จะได้ก้าวไปสู่วันใหญ่นะผมมองว่าเหมาะสมนะฮะน้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแม้ว่าจะมีสะดุดบ้างแต่ว่าฟอร์มการชกในทุกๆไฟเนี่ย body ค่อนข้างเสียเปรียบคู่ต่อสู้แต่ว่าก็ทำอะไรให้เราเห็นในหลายๆอย่างว่าบู๊ได้แล้วก็ ต่อยแบบชาญฉลาดด้วยแล้วก็มีจังหวะที่แม่นจังหวะที่คมในหลายๆดอกนะครับก็นั่นเลยครับรอดูกันต่อไปว่าวันไหนจะเป็นวันของเจ้าเสือใหญ่แต่มองว่าอีกไม่ไกลเกินรอแน่นอนนะครับเจ้าเสือใหญ่น่าจะจ่อได้รับสัญญาแล้วเพราะว่าต่อยในวันลุมพินีปกติเนี่ยถ้าผ่านยอดเหล็กเพชรมาได้เนี่ยคู่มวยต่างๆในเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคณามือกับเจ้าเสือใหญ่ละนะครับถ้าไม่พลาดโดนจริงๆนะผมมองว่าเจ้าเสือใหญ่เรียกได้ว่าเป็นมวยที่ upper body ค่อนข้างที่จะครบครันเลยหมัดดีแล้วก็ head movement เนี่ยพัฒนาดีวันดีคืนนะฮะอันนี้ก็ขอชมเชยสำหรับเจ้าเสือใหญ่นะแล้วก็ยอดเหล็กเพชรก็ น่าเสียดายเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรฮะกลับมาคืนฟอร์มดุได้เสมอนะครับก็รอวันเจ้าเสือใหญ่ได้รับสัญญาละกันนะครับผมมองว่ามันควรจะถึงเวลาแล้วนะ นะฮะก็คู่อีกคู่หนึ่งนะฮะคู่เอกภาคอินเตอร์อย่างเคียมรันนาบาติ versus กับตัวของ เฟอร์รารี่ แฟร์เทค ก็นั่นแหละครับมันมีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมติดใจมากเนี่ยผมขออนุญาตยกมาพูดหน่อยนะฮะเขาบอกว่าเคียมรันวันที่เจอกับน้องโอเนี่ยไม่เท่าไหร่ เออผมผมอ่านแล้วผมผมอึ้งไปแป๊บหนึ่งเลย คือผมอยากจะพูดมากเลยครับว่าเคียมรันเนี่ยเป็นนักมวยที่เก่ง เก่งมากนะฮะทักษะจังหวะการออกหมัดความแพรวๆของเขาเนี่ยสุดยอดอยู่ในเลเวลที่ปะทะกับนาบิลได้ปะทะกับซุปเปอร์เล็กได้ปะทะกับนิโคปะทะกับแฮกเกอร์ตี้ได้แน่นอนอ่ะสำหรับเคียมรันนะแต่ พอไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยผมก็ จะตอบยังไงดีซึ่งเอาผมเอาตรงๆคือผมพูดตรงๆเลยแล้วกันว่าเคียมรันเป็นนักมวยที่ดีแล้วก็เก่งหมัดหนักมากนะครับแต่วันนั้นที่ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าคู่ต่อสู้ที่เจอคือ พี่น้องโอ๋ไงครับทุกคนลืมไปหรือเปล่าว่าน้องโอ๋คืออดีตแชมป์แบนตัมเวทที่ป้องกันแชมป์มาแบบยาวนานมาก ของ ONE Championship นะฮะแม้ว่าช่วงนี้อ่ะอาจจะเป็นภาพจำว่าอ่ะฟอร์มอาจจะ drop ลงหลังจากแพ้น็อกให้แฮกเกอร์ตี้ดันมาแพ้น็อกให้กับตัว ของนิโคอีก แล้วก็ดันมาแพ้กับเคียมรันอีก ฟอร์มอาจจะสะดุดเยอะแต่ว่าคนที่เขาแพ้มาเนี่ยก็เป็นระดับแบบ big name ทั้งนั้นนะฮะ ผมถึงบอกว่าเคียมรัน เจอพี่น้องโอวันนั้นน่ะแล้วพี่น้องโอ เก็บอาการเก็บหมัดเคียมรันมาได้ขนาดนั้นแล้วต่อสู้ได้แบบ ทีต่อทีช็อตต่อช็อตอะไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลย นะฮะก็นั่นแหละ เก่งมากเลยครับสำหรับอายุมวยที่เยอะขนาดนี้นะฮะแล้วก็เสียเปรียบทางด้าน body รูปร่างด้วย ก็นั่นแหละฮะเป็นเครื่องการันตีชัดเจนว่าพี่น้องโอเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆอยากจะให้ทุกคนเปลี่ยนมุมมองใหม่โอเคอาจจะติดภาพจำว่าโดนนิโคน็อกมา โดนแฮกเกอร์ตี้น็อกมาแต่ว่าวันนั้นที่ซัดกับนิโคเนี่ยนิโคก็เจียนอยู่เจียนไปนะฮะทุกคนลืมอะไรไปหรือเปล่า พลังแข้งของพี่น้องโอเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครในรุ่นแบนตัมเวทจริงๆนะฮะ ผมจึงบอกว่าเสมอว่าพี่น้องโอเนี่ยแม้ว่าจะอะไรยังไงก็ตามอ่ะ แต่ก็ยังเป็นนักมวยหนึ่งคนที่ยังเป็นแดนอันตรายเพราะอย่างกุหลาบดำเสมาเพชรฟิลิเป้โลโบเองก็ยังก้าวข้ามพี่น้องโอไปไม่ได้นะครับพี่น้องโอก็ยังเก่งกว่าอยู่ดี นั่นแหละครับทุกคนอยากจะบอกว่าการที่ได้ต่อยกับเคียมรันแล้วแกแก้เกมแกบล็อกหมัดเคียมรันได้ขนาดนั้นน่ะขนาดโดนถักๆแกยังมีอาการหน้าแกยังมีแผลปูดโปนให้เห็นเลย แล้วเฟอร์รารี่โดนหมัดเดียวเสือแบล็คโดนหมัดเดียวเป็นไงฮะ หลับเลยนะฮะ ก็นั่นแหละครับผมถึงบอกว่าเคียมรันเก่งไหมเก่งครับแต่เจอการแก้เกมของพี่น้องโอที่เตะขาหน้าแบบฉกาจฉกรรจ์แบบนั้นน่ะ แกสู้ได้แบบนั้นแล้วแกเอาชนะพี่น้องโอมาได้อะไม่ธรรมดาจริงๆผมถึงบอกว่ามวยจุกจิกมวย detail เยอะและมวยพลังกำปั้นหนักแบบเคียมรันแบบเนี้ย หาตัวจับหาตัวชนยากแล้ว footwork แกดีจริงเลยก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าแกจับก่อนนะฮะแล้วแกต่อยท้องแล้วแกปล่อยอีกข้างหนึ่งที่จับอยู่แล้วซัดเข้าไปแบบ โอ้โห แม่นยำมากแล้วหมัดเดียวเอาอยู่เอาเรื่องเลยดูเหมือนไม่แรงนะแต่ดูหัวเฟอร์รารี่ดีๆหัวโยกนะครับ นั่นแหละฮะผมถึงบอกว่าเคียมรันเนี่ย เขาเป็นมวยที่ ก็ไม่แตกต่างกับนาบิลเลยถ้าผ่านนาบิลซุปเปอร์เล็กไปไม่รู้ใครจะเป็นแชมป์นะคนต่อไปที่ควรจะมีโอกาสได้ชิงก็คือเคียมรันเนี่ยแหละครับ แต่ก็เอาเคียมรันไปอัดกับแฮกเกอร์ตี้ผมก็อยากดูเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงแฮกเกอร์ตี้ก็เป็นมวยที่ หมัดแบบรวดเร็วรุนแรงนะฮะแต่เคียมรันก็ footwork เร็วเข้าออกเป็นระบบนั่นแหละครับอยากให้เจอกันอยากให้ปะทะกันสักครั้งหนึ่งดูดิมันจะเป็นยังไงนะฮะก็ เนี่ยคือผมอยากจะบอกให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเคียมรัน เก่งนะฮะแล้วก็คนที่เก่งไม่แพ้กันก็อย่างพี่น้องโอเนี่ยนะครับที่แก้เกมมาได้แบบ ดีแบบดีเลยสู้ได้สูสีขนาดนั้นแล้วไม่โดนน็อกมาเนี่ยก็สุดยอดแล้วนะครับเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนั่นแหละฮะทุกคนอยากให้ทุกคนแบบมองหลายๆภาพมองหลายๆมุมมองประสบการณ์มองฝีมือหลายๆอย่างที่ มันมีมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็เรานำมาปรับแล้วก็จะได้ดูมวยได้แบบสนุกขึ้นจะได้เข้าใจตัวพื้นฐานของนักมวยแต่ละคนว่าเฮ้ย background เป็นยังไงแล้วการแก้เกมบนเวทีเขาทำในรูปแบบไหนบ้างก็โอมพยายามจะนำเสนอในรูปแบบนี้แหละเพื่อให้ทุกคนแบบ เข้าใจในวิถีทางของนักมวยมากยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยนักมวยกว่าเขาจะเตรียมตัวมาได้แต่ละไฟต์เนี่ยเขามีจุดไหนแก้เกมกันจุดไหนบ้างนะครับพี่น้องโอวันนั้นใช้กลยุทธ์แบบ เตะซ้ายแข้งหน้าได้เปรียบมากเพราะว่าตัวแกเอ็นไปด้านหลังแล้วทำให้หมัดเคียมรันเนี่ยมันวืดไปวืดมาตลอดโดนไม่โดนนะฮะแต่โดนไม่จังเหมือนที่ต่อยกับเฟอร์รารี่ครับแต่ก็นั่นแหละครับเป็นจังหวะจริงๆด้วยก็เป็นกำลังใจให้กับเฟอร์รารี่ด้วยแล้วก็รอดูเคียมรันในอนาคตว่าแสงจะสาดมาที่เขาเนี่ย มากขึ้นไหมเพื่อที่จะส่งตัวเขาเนี่ยไปได้ไกลมากพอแต่ถ้าเขาเป็นยอดฝีมือเนี่ย ไม่นานเกินรอฮะเขามีโอกาสขึ้นไปทาบรัศมีนาบิลกับซุปเปอร์เล็กหรือแฮกเกอร์ตี้แน่นอนครับก็เป็นนักมวยหนึ่งคนในรุ่นแบนตัมเวทที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับสำหรับเคียมรันนะแล้วใครเชียร์เคียมรันบ้างมองยังไงมองว่าเจอใครเหมาะสมดีณวันนี้หรือในอนาคตคอมเมนต์มาได้เลยครับแล้วก็ใครเชียร์นักมวยค่ายลูกสวนได้ คอมเมนต์มาฮะชอบไหมมีตรงไหนที่ต้องเพิ่มเติมหรืออะไรเราแลกเปลี่ยนกันได้ในมุมมองนี้นะฮะแต่ว่าทั้งนี้นั้นเราไม่ดูถูกกันและกันเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเป็นสังคมการแลกเปลี่ยนแบบเต็มร้อยครับก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบด้วยนะครับสำหรับวันนี้นำเสนอข้อมูลถ้าได้ผิดไปหรือไม่ได้มีรูปประกอบผมขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับเวลาไม่พอจริงๆขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบครับสวัสดีฮะ